อันนี้บานไม่รู้โรยคละสีนะคะ ซื้อมา1แพ็ค แพ็คละ99 บาท น่าจะเป็นหลายร้อยเมล็ดอยู่นะคะเนี่ย เราจะแช่น้ำกัน ค่ะ อันนี้เรามาดูเมล็ดบานไม่รู้โรยที่เราแช่ไว้1คืน เดี๋ยวเราจะไปหยอดกันนะคะ อันนี้รวมสีจ้า ปิด รดน้ำให้ดินก่อน รดน้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดหยอดเลย เสร็จแล้วก็ เราจะขึ้นต้นไหนบ้างนะคะ โรยก่อน ขึ้นอีกต้น โรย แล้ว ก็ เอาฟางคลุมอีกทีนึงนะคะ แล้วก็รดน้ำตามแบบนี้ รดน้ำตามแบบนี้นะคะ เรียบร้อย หญ้ามันจะขึ้นก่อนนะสิ ดอกไม้โรย นี่นิกถ่ายใช่ไหม แล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็เอานี่คลุม ฟางคลุมอีกที โอเค เรียบร้อย นี้บานไม่รู้โรยที่เราหว่านไว้มานะคะ ตอนแรกขึ้นมาหลายต้นอยู่ ประมาณ10ต้นได้ 10กว่าต้นเลยนะคะ แต่ว่า ตอนนี้จะเหลือเฉพาะต้นที่แข็งแรงนะคะ ประมาณอันนี้ โอ้ 7-8 ต้นได้นะคะ ที่เหลืออยู่นี่ก็เยอะอยู่ บานไม่รู้โรยคละสี หลุมนี้รอดอยู่ 4-5 ต้น แต่ว่าไม่งามนะคะ มีแมลงมากินใบด้วยนี่ บานไม่รู้โรย อีกหลุมหนึ่ง อันนี้มีต้นใหญ่อยู่2ต้นนะคะ แล้วก็ต้นเล็กๆเนี่ย ต้นเล็กๆไม่ค่อยโตนะคะ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้อีก 4-5 ต้น